นี่ เรียนโรงเรียนเดียวกับเพื่อนหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ฟ้าผ่า บี เอช เอ็กซ์ ค่ะ
ฝันของน้องๆอยากเป็นอะไรในอนาคตโตขึ้น
อนาคตของพวกเรานะคะ ก็ฝันว่าพวกเราอยากจะเป็นศิลป
แฟนในอนาคตแฟนในอนาคตแฟนในอนาคต
ศิลป ศิลป
君の虜になってしまえばきっと。
ใช่เราก็เลยเอาเพลงที่แบบว่าคำที่ยอดฮิตมาแต่ง ใช่เราก็เลย ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม ต้องรอดอันนี้ออกมาก่อนนะคะ
พี่ดุนะ พี่เป็นหมาหรอพี่เป็นหมาหรอ
เอ้ยเอ้ยเห็นไหม
ผู้ที่ไหนแค่ร้องว่าหงหงรอ
เทียบเลยบอกว่า ตอนนี้ปอร์เช่และชาวคณะนะฮะ พร้อมแล้ว ไปครับ
พี่พี่คะขยับมาด้านซ้ายหน่อยได้ไหมคะ ถามถามทำไมคะ ถามถามทำไมคะ ถามถามทำไมคะ
อ่ะทำไมคะ
อ๋อ ก็หัวใจเราจะได้ตรงกันคะ
ไอ้พามา
แต่งแรปโหดแบบโยโยโยอะไรแบบโยโยโยอะไรแบบโยโยโยอะไรอย่างเงี้ย
โจโจโจนั่นแรปเอก
โจโจ
ใช่ใช่โจโจ
จากเท่าที่ดูก็เหมือนจะ โจโจ
มงมงเท่งมงเท่งมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่ง ใจเย็น
ชอบมาตลอดเลยชอบมาตลอดเลยชอบมาตลอดเลย
เฮ้ย
อยากหอมแก้มอยากหอมแก้มอยากหอมแก้ม
รักนะเว้ยคิดถึงมากอยากจะหอมแก้มจังเลย
เอ้ย